English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X
วันนี้ต้องมีหนึ่งประโยคที่ฝรั่งใช้บ่อยมาก ๆ มาฝากกันนะคะ นั่นก็คือ Are you up for it? Up แปลว่าขึ้น คุณขึ้นไหม แปลก ๆ นะคะ บางทีภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เหมือนที่คิดเสมอไปนะคะ Are you up for it? ไม่ได้แปลว่าคุณจะขึ้นไหมค่ะ แต่จริง ๆ ประโยคนี้หมายถึงว่าคุณน่ะอยากจะทำหรือว่าอยากจะไปด้วยกันไหมนะคะ เช่น โอ้โห จะชวนเพื่อนออกไป hang out ข้างนอกทั้งที We're going out tonight. Are you up for it? We're going out tonight. เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยจะออกไปข้างนอกกัน Are you up for it? คุณเนี่ยสนใจอยากจะไปด้วยกันหรือเปล่าล่ะ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะบอกว่าแน่นอนสิ ไปด้วยทำด้วย ก็สามารถบอกได้ด้วยเหมือนกันค่ะว่า I'm up for it. I'm up for it แปลว่าเอาด้วยสิ สนใจไปด้วยคน อยากจะชวนใครไปไหนเนี่ยอย่าลืมลองเอาคำว่า up for it ไปใช้ดูค่ะ
ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X และโครงการ Artel อโศกพระราม 9 ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ